หน้าฝนยุงก็หลายนะครับ ก็เลยสั่งไม้ตียุงมานะครับ ไม้ตียุง ไม้ช็อตยุงนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ นี่เป็นห่อมาให้อย่างดีเลยนะครับ โอ้ ห่อมาหนาดีนะครับ เดี๋ยวต้องเบิ่งต้องตัดอย่างระวัง เพราะว่าไม้ตียุงมัน จะมีตะแกรงไฟฟ้านะครับ ต้องตัดอย่างระวังนะครับ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ร้านนี้ห่อดีนะครับ ห่อดีมีตัวนุ่มๆนี่ใส่ให้ แล้วก็เอากล่องพับใส่ให้อีกนะครับ ข้างในใส่กล่องพร้อมนะครับ เป็นกล่องลังนะครับ กันกระแทกนะครับ หน้าฝนยุงหลายนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งร้านนี้ได้นะครับ ใครอยากได้สั่งร้านนี้ได้ ห่อมาให้อย่างดีนะครับ นี่นะครับ ไม้ช็อตยุงนะครับ ไม้ช็อตยุงนะครับ นี่นะครับ ไม้ช็อตยุงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สามารถชาร์จซ้ำได้ก็คือสามารถชาร์จได้แหละครับนี่ เป็นไฟ มีไฟ แอล อี ดี มีจอไฟ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ถุงเป็นซิปอย่างดีนะครับ เป็นซิปอย่างดีนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวชาร์จนะครับ เป็นแนวชาร์จแล้วก็เป็นหม้องวางนะครับ ห่อมาดีนะครับ เบื้องต้น ไม่เสียหายของได้บ่เสียหายเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ป้ายเขานะครับ นี่นะครับ มีจอ แอล อี ดี แสดงแบตเตอรี่ อายุการใช้งานยาวนาน สายชาร์จ ยู เอส บี หรือ Type C ตาข่ายสามชั้นกำจัดยุงได้ดี แบตเตอรี่ลิเธียมแท้ มีโหมดดักยุง ด้วยแสง black light ก็คือเปิดไฟไว้ยุงสิบินมาตำเองนะครับ เปิดไฟไว้ยุงสิบินมาตำเอง กำลังไฟ สองจุดห้า วัตต์นะครับ ความจุ สองพัน แอมป์นะครับ แรงดันไฟ สองร้อยห้าสิบ เอ้ย สองพันห้าร้อย โวลต์นะครับ โอ้ แฮงนะครับ แฮง ช็อตแฮงนะครับ ไฟหมดภายใน ห้า วินาทีจากตาข่ายนำไฟฟ้า สมมุติเรากดปุ๊บนะครับ ห้าวิ เรากดปล่อยในห้าวิก็ยังสิมีไฟอยู่นะครับ กดแล้วเราปล่อยก็ยังมีไฟอยู่นะครับ นี่นะครับ วิธีการใช้ต่างๆก็อยู่หน้านี้นะครับ พอซื้อไปก็จะมีวิธีการใช้ การชาร์จ การหยังอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ผู้ใดซื้อไปก็เดี๋ยวค่อยไปอ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีก ผู้ที่อยากได้กดในตะกร้านะครับ หม้องนี้ก็เป็นหม้องเปิดนะครับ หม้องเปิดนี่สิมีไฟขึ้น อย่าลืมแกะ เอ่อ เขาสิมีเทปใสติดไว้นะครับ แกะเทปใสออกก่อน นี่นะครับ มีไฟหล่อยุง นี่ไฟหล่อยุงนะครับ แล้วตอนนี้แบตมีอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เวลาเราสิช็อตยุงเราก็กดจั่งซี้นะครับ นี่ปิดก่อนนะครับ อ่า ผู้ใดอยากได้กดในตะกร้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ